มาแกะพัสดุให้ดูนะครับ มีเหรียญส่งมา1เหรียญนะครับ เป็นเหรียญ1บาทที่ผมประกาศรับซื้อเหรียญละ 1,000 ถึง 1,500 บาท เหรียญในพัสดุ <coughs> ในซองเนี่ย ไม่ใช่เหรียญที่ส่งมาขายนะครับ แต่ว่าเป็นเหรียญที่มีน้องๆที่รู้จักกันนะครับเขาเจอเหรียญแล้วก็เขาแบ่งปันให้ผมนะครับ ส่งมาจากจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ผมอยู่จังหวัดสุราษฎร์นะครับ <coughs> เดี๋ยวมาลองรับชมดูนะครับ เหรียญบางเหรียญซื้อขายกันได้นะครับ เหรียญบางเหรียญขายได้จริงๆนะครับไม่ใช่ทุกเหรียญนะครับ เฉพาะเหรียญที่มีความพิเศษนะครับ เหรียญผลิตน้อยแล้วก็เหรียญที่หายากนะครับ อันนี้ <coughs> อ๋อมีเหรียญ ย่อยๆมาด้วยนะครับ <coughs> อ๋ออันนี้เป็นเหรียญ2 บาทปี50นะครับ เมื่อครั้งที่แล้ว น้องเขาส่งมาผิดนะครับ ส่งปี49มาให้ผมนะครับ อ๋อนี่ชดเชยนะครับชดเชยรอบที่แล้ว5เหรียญนะครับ อ๋อ9เหรียญนะครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่ชาติชายนะครับ <coughs> อันนี้เป็นเหรียญย่อยๆนะครับ เหรียญ2 บาทปี50ก็ขายได้นะครับ พบเจอกันบ่อยๆผมซื้ออยู่เหรียญละไม่เกิน4 บาทนะครับ2 บาทปี50นะครับ อันนี้ยังพบเจอกันอยู่นะครับ48 49ไม่ได้รับนะครับ เดี๋ยวมาดูเหรียญนะครับ <coughs> นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นเหรียญที่ ประมาณว่าเป็นเหรียญผิดพลาดเหมือนกันนะครับเหรียญ5 บาท เหรียญ5 บาทที่เป็นสีแบบนี้นะครับ ประมาณว่า นิกเกิลที่เคลือบมันหลุดนะครับอันนี้เป็นเหรียญย่อยๆนะครับเหรียญเนี่ยผมไม่ได้เน้นรับซื้อนะครับอันนี้น้องเขาเจอแล้วก็เขาขายไม่แพงนะครับเหรียญละไม่ถึง100นะครับผมก็เลยซื้อมาเก็บไว้นะครับอันนี้เป็นเหรียญแบบ ต้องดูดีๆนะครับว่า ไอ้นิกเกิลที่มันเคลือบมันหลุดก่อนที่จะปั๊มหรือว่าปั๊มเรียบร้อยแล้ว มีคนมาแกะออกนะครับ อันนี้เดี๋ยวค่อยอธิบายแล้วกันนะครับเป็นเหรียญย่อยๆนะครับแต่ว่าเหรียญที่ผมบอกว่า ผมรับซื้อเหรียญละ 1,000 ถึง 1,500 บาทคือเหรียญ1 บาทแบบนี้นะครับ เพื่อนๆดูนะครับ เหรียญ1 บาทรุ่นใหม่ของในหลวงรัชกาลที่10นะครับคุ้นเคยนะครับเรายังใช้กันอยู่เรายังเจอกันอยู่นะครับ เป็นเหรียญที่ผิดพลาดจากการผลิตนะครับ ดูลักษณะของด้านหน้าปกตินะครับแต่ว่าพอเราพลิกมาดูด้านหลังนะครับ อันนี้มีขอบเฟืองปกตินะครับ พอพลิกมาดูด้านหลัง มันเป็นแบบนี้นะครับ เหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญผิดพลาดจากการผลิตนะครับเขาเรียกว่าเหรียญ1บาทปั๊มด้านเดียว นะครับอันนี้ปั๊มด้านเดียวนะครับไม่ใช่เป็นเหรียญที่เอาไปเจียแต่งมานะครับไม่ใช่นะครับผมเคยได้มาเหรียญนี้น่าจะเป็นเหรียญที่5แล้วนะครับ เคยมี FC ส่งมาขาย2เหรียญแล้วก็ได้จากน้องๆทีมงานนะครับอันนี้ก็คือได้จากน้องๆทีมงานเหมือนกันนะครับ ใครเจอแบบนี้ผมรับซื้อนะครับ ดูดีดูแท้รับซื้อเหรียญละ 1,000 ถึง 1,500 บาทนะครับดูที่ลักษณะของเหรียญนะครับคือเหรียญอ่ะมันไม่ได้เรียบ มันไม่ได้เรียบเหมือนกับการเจียนะครับ มันจะมีรอยบุ๋มรอย ความไม่เรียบร้อยตรงนี้ด้วยนะครับ นะอันนี้คือเหรียญที่ผมรับซื้อนะครับ อธิบายอีกครั้งหนึ่งนะครับ ใครที่มีเหรียญในลักษณะแบบนี้นะครับไม่แน่ใจว่าเป็นเหรียญผิดพลาดจากการผลิตหรือว่าเป็นเหรียญ ที่เจียแต่งมานะครับถ่ายรูปชัดๆส่งมาให้ผมช่วยดูได้นะครับถ้าเกิดว่าเป็นเหรียญที่ดูดีดูแท้ผมรับซื้อเหรียญละ 1,000 ถึง 1,500 บาทนะครับ อันนี้นะครับอันนี้ด้านหน้า <coughs> แล้วก็ด้านหลังไม่ได้ปั๊มนะครับ ผมมีตัวอย่างอีกหนึ่งเหรียญนะครับ อันนี้ก็เป็นเหรียญในลักษณะเดียวกัน เหรียญนี้ที่ผม ได้มาวันนี้นะครับแล้วก็อีกเหรียญหนึ่งเหรียญนี้เดี๋ยว มีพี่ท่านหนึ่งนะครับเป็นลูกค้าเขาฝากผมส่งเหรียญเนี่ยไปเกรดนะครับอันนี้เป็นเหรียญในลักษณะเดียวกันนะครับก็คือปั๊มด้านเดียวเหมือนกันนะครับ นี่นะครับต้องสังเกตดูด้วยนะครับว่าเหรียญที่พบเจอเป็นเหรียญปั๊มด้านเดียวหรือว่าเป็นเหรียญชำรุดที่เจียแต่งมานะครับวิธีการตรวจสอบมีนะครับมีวิธีการตรวจสอบ 2-3 ขั้นตอนตรวจสอบได้นะครับ สวัสดีครับสวัสดีคุณวิโรจน์นะครับ FC ศรีสะเกษสวัสดีพี่วุฒิหลังวังนะครับสวัสดียามค่ำคืนนะครับพอดีมีเหรียญเข้ามาก็ มาไลฟ์สดแนะนำนะครับให้ลองสังเกตดูนะครับคือผมอยากจะอธิบายนิดนึงนะครับ คือการหาเหรียญแบบเนี้ยนะครับผมไม่อยากจะให้หลายๆคน มุ่งเน้นนะครับ มุ่งเน้นที่ว่า จะต้องเจอแล้วขายได้หลักหมื่นหลักแสนนะครับมันจะเป็นการที่แบบ เปิดโอกาสให้มิจฉาชีพเข้ามาหลอกเราได้ง่ายๆนะครับสมมุติว่า มิจฉาชีพทำคลิปมาหลอกว่าของหาง่ายเนี่ยมันราคาแพงนะครับคนที่มุ่งเน้นคนที่ไม่ดูคลิปไม่วิเคราะห์นะครับก็อยากจะขายนะครับคนพวกนี้จะตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพนะครับผมอยากให้มองการหาเหรียญเนี่ยเป็นประมาณว่าเป็นงานอดิเรกมากกว่านะครับเป็นงานอดิเรกที่มันสร้างรายได้ได้จริงๆนะครับคือเรามีความรู้ในเรื่องเหรียญนะครับแล้วเรา ก็สังเกตเหรียญที่ผ่านมือเรามานะครับอยากให้มองเป็นงานอดิเรกมากกว่านะครับถ้าเราคิดที่จะ มันต้องขายได้มันต้องขายได้แบบมันอาจจะกดดันเกินไปนะครับอันนี้คือผมอยากจะแนะนำนะครับ อันนี้นะครับเป็นเหรียญที่ได้มาในวันนี้นะครับแล้วก็เหรียญเนี่ย ผมแบ่งปันให้กับ FC นักสะสมไปแล้วนะครับพี่ท่านหนึ่งนะครับเขาฝากผม ให้ส่งเกรดเหรียญนี้นะครับส่งเกรดคืออะไรนะครับส่งเกรดก็คือ เรามีเหรียญแบบเนี้ยนะครับแล้ว เราจะไปยังไงอ่ะ ตรวจสอบนะครับให้สถาบันการตรวจสอบเขาดูว่าเหรียญเป็นเหรียญแท้หรือเปล่านะครับเราก็ทำได้เบื้องต้นโดยการส่งเกรดเหรียญแบบนี้นะครับ เนี่ยอันนี้คือเขาเรียกว่าเอาเหรียญไปเกรดนะครับคือผมมีเหรียญแบบนี้ ส่งเหรียญไปให้กับสถาบันตรวจสอบนะครับเขาก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับ <coughs> ผู้เชี่ยวชาญตรวจสอบว่าเหรียญที่ส่งไปอ่ะมันเป็นยังไงนะครับเป็นเหรียญแท้เหรียญปลอมเหรียญดัดแปลงอะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะได้มาประมาณนี้นะครับอันนี้คือการเกรดเหรียญนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างเบื้องต้นนะครับมันก็มีหลายเหรียญนะครับที่ผมส่งไปเกรดนะครับ นี่นะครับอันนี้เป็นเหรียญ10 บาทเนื้อนิกเกิลล้วนนะครับก็ส่งไปเกรดเช่นเดียวกันนะครับเขาก็จะมีการตรวจสอบ เนื้อโลหะนะครับว่ามีส่วนผสมของอะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลลึกไปอีกสักนิดนึงนะครับสำหรับมือใหม่นะครับแต่ว่ามือเก่าก็คือน่าจะรู้ข้อมูลตรงนี้กันแล้วนะครับว่าเหรียญของสะสมพวกเนี้ย สามารถส่งเกรดได้นะครับ อันนี้ก็ผมก็ส่งเกรดเหมือนกันนะครับอันนี้เป็นเหรียญ น่าจะเป็นลองพิมพ์ลองตีนะครับ นี่นะครับอันนี้ก็เป็นเหรียญผิดพลาดจากการผลิตเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็เหรียญนี้ เหรียญ1 บาทปั๊มด้านเดียวนะครับคือพี่เขาฝากผมส่งเกรดนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ ผมจะจัดส่งให้พี่เขานะครับ ใครมีแบบนี้ขายได้นะครับดูดีดูแท้ผมรับซื้อนะครับแล้วก็ <coughs> อันนี้เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่ได้มานะครับเหรียญ1 บาท ปั๊มด้านเดียวนะครับ คือเหรียญ1 บาทรุ่นใหม่นะครับของในหลวงรัชกาลที่10ผลิตออกมาค่อนข้างจะเยอะนะครับตั้งแต่ปี61เหรียญของในหลวงรัชกาลที่10แบบที่ขายได้ มีไม่กี่รูปแบบนะครับรูปแบบแรกก็คือจะเป็นพวกปั๊มด้านเดียวแบบนี้นะครับแล้วก็ <coughs> อีกรูปแบบหนึ่งก็คือจะเป็นเหรียญ ในลักษณะของพระเศียรตรงแบบนี้นะครับ นี่นะครับเผื่อว่าใครที่คิดว่า คงหาไม่เจอนะครับไม่จริงนะครับลองสังเกตดูนะครับอันนี้เป็นเหรียญที่ส่งมาขายทั้งนั้นนะครับ เหรียญ1 บาท นะครับพระเศียรตรงแบบนี้อันนี้รับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละ500 บาทนะครับ เนี่ยด้านก้อย <coughs> กับด้านหัวหันไปทางเดียวกันนะครับไม่ได้พบเจอแค่เหรียญ2เหรียญนะครับพบเจอกันบ่อยมากนะครับ อันนี้ก็เป็นพระเศียรตรงส่งมาขายเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็เป็นพระเศียรตรงนะครับ เหรียญรุ่นใหม่นะครับรับซื้อแบบที่เป็นพระเศียรตรงนะครับหลักๆเลยนะครับ นี่นะครับตัวอย่างนะครับเหรียญปกติ จะเป็นแบบหัวกลับ แบบนี้นะครับยังไม่ได้รับนะครับ นี่นะครับแบบปกติจะเป็นหัวกลับนะครับยังไม่ได้รับนะครับแบบนี้จะเจอบ่อยนะครับ เหรียญ1 บาทพระเศียรตรงเจอบ่อยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นเหรียญของลูกค้าเหมือนกันนะครับลูกค้าฝากไว้นะครับ <laughs> คือผมจะเป็นพ่อค้าเหรียญนะครับซื้อเหรียญประกาศรับซื้อเหรียญเพื่อที่จะมาขายให้กับนักสะสมนะครับอันนี้เป็นเหรียญของนักสะสมนะครับโอนเงินเรียบร้อยแล้วแต่ไม่ยอมให้ส่งนะครับ เขาต้องการเพิ่มนะครับคือพี่เขาอะอยากได้เหรียญแบบนี้เยอะๆแล้วค่อยส่งครั้งเดียวนะครับแล้วก็ ผมก็เลยต้องทำคลิปรับซื้อเรื่อยๆนะครับเนี่ยอันนี้คือของลูกค้าทั้งนั้นนะครับ เนี่ยในกล่องนี้นะครับเป็นเหรียญที่ลูกค้าฝากไว้นะครับ อันนี้ก็พระเศียรตรงเหมือนกันนะครับอันนี้ปี57นะครับ เนี่ยนี่คือเหตุผลที่ผมมารับซื้อเหรียญนะครับผมรับซื้อเหรียญเพื่อที่จะไปขายส่งต่อให้กับนักสะสมนะครับ เนี่ยอันนี้เป็นของลูกค้าฝากไว้ทั้งนั้นเลยนะครับกล่องนี้นะครับแล้วก็ล่าสุดนะครับวันนี้ ได้มาอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ปี57นะครับ ได้มาอีกเหรียญหนึ่งเป็น FC จากนครสวรรค์ส่งมาขายนะครับเจออีกแล้วนะครับพระเศียรตรงคือผมอยากจะบอกว่า พระเศียรตรงอ่ะเจอกันบ่อยนะครับ เจอกันบ่อยมากนะครับถ้าเกิดว่าลองดูคลิปย้อนหลังของผมนะครับ จะเห็นได้ว่านะครับ มีส่งมาขายกันบ่อยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีคุณพี่บุญยืนนะครับขอเรียกพี่ไว้ก่อนนะครับ <laughs> สวัสดีคุณพี่วิโรจน์นะครับ เหรียญ10 บาทปี41ผมซื้อเข้าตอนนี้เหรียญละ50 ถึง 70 บาทนะครับ เหรียญ10 บาทผมจะเน้นรับซื้อปี31มากกว่านะครับ นี่นะครับก็พอประมาณนะครับ มีเหรียญหายาก1เหรียญนะครับวันนี้มี FC ส่งมาขายเผื่อว่าใครยังไม่ได้รับชมนะครับ นี่นะครับผมไลฟ์สดไปแล้วนะครับเมื่อช่วงบ่ายนะครับ เหรียญ50 สตางค์ปี30นะครับเหรียญนี้ FC จากจังหวัดบุรีรัมย์ส่งมาขายนะครับ นี่นะครับเป็น น่าจะเป็น FC ทางช่อง YouTube นะครับแล้วก็ดูคลิปของผมแล้วก็ ส่งเหรียญมาให้ผมดูนะครับ อันนี้รับซื้อนะครับ50 สตางค์ปี30รับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละ 5,000 ถึง 10,000 บาทนะครับ นี่เป็นสภาพผ่านการใช้งานนะครับทำไมปี30ถึงขายได้นะครับเพราะว่าเหรียญ50 สตางค์ปี30เนี่ยผลิตออกมาแค่ 1,000 เหรียญเท่านั้นนะครับ นี่นะครับเหตุผลในการรับซื้อเหรียญนะครับก็คือ เหรียญต้องผลิตน้อยนะครับ เดี๋ยวเปิดคู่มือให้ดูอีกรอบแล้วกันนะครับ มันจะมีรายละเอียดหมดเลยนะครับ นี่นะครับ50 สตางค์ปี 30 นะครับจำนวนการผลิต 1,000 เหรียญนะครับอันนี้คือเหตุผลที่รับซื้อแค่บางปีพศนะครับบางคนบอกว่าผมมีเยอะมากเลยนะครับแต่ว่าพอส่งรูปให้ผมดูนะครับ ไม่มีปี 30 เลยนะครับมีแต่ปีอื่นๆที่จำนวนการผลิตเยอะนะครับบางปีพศผลิตเป็นหลัก10 ล้านเหรียญนะครับผลิตเป็น100 ล้านเหรียญก็มีนะครับคือเหรียญที่ผลิตเยอะ ยังไม่ได้รับซื้อนะครับ อันนี้ผลิต 1,000 เหรียญนะครับ ราคาประเมินในหนังสือ UNC อยู่ที่ 13,000 ถึง 14,000 บาทนะครับ ปี 30 นะครับ50 สตางค์ปี 30 ผลิต 1,000 เหรียญนะครับ วันนี้ผม โชคดีนะครับมี FC ส่งมาขาย 1 เหรียญนะครับ นี่นะครับโอนเงินเรียบร้อยนะครับเหรียญนี้ การส่งเหรียญมาขายนะครับ ไม่มีการทำใบรับประกันใดๆทั้งสิ้นนะครับใครที่มาขอซื้อเหรียญแล้วให้ทำใบรับประกันมิจฉาชีพ 100% นะครับ 100% นะครับ ขอซื้อเหรียญธรรมดาหลักหมื่นหลักแสนนะครับสมมุติว่า เหรียญครุฑเนี่ยนะครับ สภาพผ่านการใช้งานแบบปกติเนี่ย <coughs> ในกลุ่มซื้อขาย เหรียญละไม่น่าจะเกิน35 บาทนะครับแต่ว่าถ้าใครมีเหรียญครุฑแล้วมีคนมาขอซื้อเหรียญละหมื่นเหรียญละแสนนะครับมิจฉาชีพ 100% นะครับอย่าไปหลงเชื่อนะครับเนี่ยสภาพแบบนี้ไม่เกิน35 บาทอย่างแน่นอนนะครับสภาพผ่านการใช้งานนะครับ นี่นะครับ ใครที่ให้เราทำใบรับประกันนะครับบล็อกไปเลยมิจฉาชีพ 100% นะครับเหรียญนี้ส่งมาขายไม่ได้ทำใบรับประกันเลยนะครับเนี่ยมีเหรียญแบบที่รับซื้อถ่ายรูปชัดๆส่งให้ผมดูได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าเป็นแบบที่ผมรับซื้อผมแจ้งราคาให้นะครับแล้วก็ ถ้าเกิดว่าพอใจนะครับพอใจในราคาที่ผมเสนอไปก็สามารถส่งมาขายได้แต่ถ้าเกิดว่าเอ้ยไอ้ Saranrom มันซื้อถูกก็ไม่เป็นไรนะครับเก็บไว้ก่อนการซื้อขายอยู่ที่ความพอใจของทั้งสองฝ่ายนะครับถ้าเกิดว่าผมซื้อถูกเกินไปก็เก็บไว้ก่อนนะครับไม่ได้ซีเรียสนะครับ <laughs> ไม่ได้ซื้อไม่ได้ซีเรียสนะครับผมแจ้งราคาที่ผมรับซื้อได้เพราะว่าผมซื้อมาเพื่อที่จะขายอีกทีหนึ่งนะครับซื้อมาแล้วก็ขายต่อให้กับนักสะสมนะครับ อันนี้นะครับเหรียญที่ส่งมาขายในวันนี้นะครับ <coughs> โอเคนะครับแบบนี้นะครับโอกาสพบเจอยังมีอยู่นะครับแต่ว่าถ้าเป็นเหรียญพวกเหรียญแบบนี้จะเจอง่ายกว่านะครับ ถ้าเป็นเหรียญพระเศียรตรงพระเศียรขวางอาจจะเจอง่ายกว่านะครับ นี่นะครับลักษณะแบบนี้พระเศียรตรงซื้อเริ่มต้นที่500 บาทนะครับถ้าเป็นเหรียญ ปั๊มด้านเดียวแบบนี้รับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละ 1,000 บาทนะครับ นี่นะครับ มีตัวอย่างจริงๆให้ดูด้วยนะครับ เป็นเหรียญผิดพลาดจากการผลิตนะครับไม่ใช่เหรียญที่ไปเจียแต่งมานะครับถ้าใครเจียเหรียญแล้วก็ส่งมาให้ผมดูนะครับผมก็ดูออกนะครับเพราะว่าเหรียญ คนที่จะมารับซื้อเหรียญน่ะ รับซื้อแบบจริงๆนะครับเขาต้องมีความรู้นะครับต้องรู้จักวิธีการตรวจสอบนะครับไม่ใช่ว่าส่งอะไรมาก็ซื้อหมดไม่ใช่นะครับถ้าเกิดว่าดูดีดูแท้ถึงจะรับซื้อนะครับ เหรียญ25สตางค์ รับซื้อปี42แล้วก็ปี44นะครับ เหรียญเก่าผมยังไม่ค่อยได้รับซื้อนะครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยได้ศึกษาเหรียญเก่าเลยนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับผมจะเน้นพวก เหรียญหมุนเวียนผลิตน้อยแล้วก็เหรียญพวกเหรียญผิดพลาดจากการผลิตนะครับก็เป็นเหรียญที่ ในแนวที่ผมถนัดแล้วก็ผมมีลูกค้านะครับ เหรียญ25สตางค์รับซื้อปี42แล้วก็ปี44นะครับ <coughs> โอเคนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ เหรียญบางเหรียญขายได้นะครับไม่ใช่ทุกเหรียญเราต้องศึกษานะครับ พวกแบงค์ผมจะรับซื้อแค่บางรุ่นนะครับรับซื้อแบงค์ตัวอย่างแบงค์เลขสวยนะครับเลขตองหมดทุกตัวแล้วก็ แบงค์ผิดพลาดจากการผลิตนะครับถ้าเป็นแบงค์20 แบบปกติทั่วไปยังไม่ได้รับซื้อนะครับ นะครับถ้าเป็นแบงค์จะรับซื้อพวกแบงค์ตัวอย่างนะครับ แบงค์จะรับซื้อพวกแบงค์ตัวอย่างนะครับ จะมีตัวอักษรเขียนคำว่าตัวอย่างแบบนี้นะครับ จะเน้นรับซื้อแบบนี้มากกว่านะครับพวกธนบัตรตัวอย่างนะครับ นี่นะครับจะเน้นรับซื้อธนบัตรตัวอย่างแล้วก็ธนบัตรเลขสวยนะครับ <coughs> นี่ก็เป็นธนบัตรตัวอย่างในรุ่นต่างๆนะครับ จะมีตัวอักษรคำว่าตัวอย่างแล้วก็จะเป็นตัวเลขศูนย์หมดทุกตัวนะครับ หลักๆแล้วจะซื้อธนบัตรตัวอย่างแล้วก็ธนบัตรเลขสวยนะครับ เลขตองทุกตัวแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นบางส่วนนะครับ เอาคู่มือเอาหนังสือ <coughs> ข้อมูลในหนังสือให้ดูเลยนะครับ โอเคนะครับแต่ว่าหลักๆแล้วผมจะเน้นรับซื้อเหรียญมากกว่านะครับ โอเคนะครับสวัสดีทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับก็เพจ Saranrom Coin FC นะครับแล้วก็เพจดูก่อนใช้ขายได้จริงนะครับผมทำคลิปเกี่ยวกับเหรียญให้ความรู้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญนะครับเหรียญที่ผมรับซื้อส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นเหรียญที่ เราใช้กันอยู่ในทุกๆวันนะครับบางเหรียญขายได้นะครับเหรียญผิดพลาดจากการผลิตเหรียญปีพ.ศ.ผลิตน้อยนะครับก็ ถ้าเจอจริงๆก็ขายได้นะครับ นะโอเคนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับไลฟ์นี้ลองรับชมลองศึกษาข้อมูลดูแล้วกันนะครับ ลองศึกษาไปเรื่อยๆนะครับ ของพวกนี้อย่างที่ผมบอกนะครับ อย่าเพิ่งไปมุ่งหวังมุ่งเน้น จนเกินไปนะครับ เราเริ่มต้นด้วย ให้เป็นงานอดิเรกหรือว่าเป็นความชอบของเราก่อนนะครับ แล้วก็เราศึกษาไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามุ่งเน้นว่าต้องเจอต้องขายได้นะครับ โอกาสที่จะโดนหลอกมีสูงนะครับ เราศึกษาไปเรื่อยๆดีกว่านะครับ แนะนำว่า ลองค้นหาเหรียญเป็นงานอดิเรกดูนะครับ ได้เหรียญผ่านมือมาเราก็ลองสังเกตดูก่อนนะครับ เจอเหรียญผลิตน้อย ปีพศผลิตน้อย เราก็เก็บไว้อย่าเอาไปใช้นะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับไลฟ์นี้ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ใครที่มีเหรียญแบบที่ผมรับซื้อถ่ายรูปชัดๆ ส่งมาทางข้อความเพจได้เลยนะครับ เน้นดูรูปเหรียญนะครับ คอมเมนต์ตามโพสต์ต่างๆ ผมอาจจะตอบไม่หมดนะครับ แนะนำว่าถ่ายรูปแล้วก็ส่งไปทางข้อความเพจนะครับ อยู่ในข้อความเพจแล้วนะครับ ยังไงก็ไม่ตกหล่นนะครับผมจะทยอยตอบให้นะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆโพสต์รูปเหรียญหรือว่าคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปต่างๆอ่ะ ผมดูไม่หมดแน่นอนนะครับ ต้องมีตกหล่นแน่นอน มีเหรียญแบบที่รับซื้อถ่ายรูปชัดๆ ส่งมาทางข้อความเพจนะครับ ยังไงผมก็ไปตอบแน่นอนนะครับ เข้าใจกันนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณพี่สถาพรนะครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ ทั้งที่ คอมเมนต์ทักทายแล้วก็ไม่ได้คอมเมนต์นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ มารับชมข้อมูลแล้วก็เอาความรู้ไปนะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญที่ยังพบเจอกันอยู่นะครับ เหรียญ1 บาทปั๊มด้านเดียวแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้ไลฟ์นี้นะครับ ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ เจอกันไลฟ์ต่อไปกับเพจ Saranrom Coin Fc นะครับ ไลฟ์นี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ